เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 82 ฝึกให้แก้ปมเชือก สำหรับภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมที่ทานตะวันนั้นกำลังดำเนินอยู่ ผู้ที่ได้เข้าการร่วมภารกิจนั้น จะมีความสามารถพิเศษเกิดขึ้นแก่ดวงจิตของตนเอง นั่นก็คือได้รับการฝึกให้แก้ปมเชือก หรือได้รับการฝึกให้แก้ปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับดวงจิต ดวงจิตของเรานั้นมีเรื่องราวต่างๆที่มาครอบมาคุมเอาไว้ เช่นกิเลส ก็จะมีเรื่องของรักโลภโกรธหลง ตัณหา ความอยาก ความไม่อยาก แล้วก็มีกรรมที่เราได้สร้างขึ้นมา หรือที่เรียกว่าวิบากกรรมที่กำลังส่งผล แล้วก็มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่มาเกี่ยวข้อง และมีปัจจัยอีกมากมายที่เข้ามาคลุมจิตเอาไว้ มันเหมือนการสร้างปมเชือกที่ผูกปมเข้าไป ปมแล้วปมเล่า ปมแล้วปมเล่า จึงเกิดเป็นลักษณะของปมปัญหาที่เกิดขึ้นและได้รับผลอยู่ขณะนั้น ในภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมนั้น ก็มีเทคนิคที่นำเข้ามาใช้ในการฝึกฝนดวงจิต ให้ได้มีความสามารถในการแก้ปมเชือกให้กับตัวเอง ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาช่วยให้ดวงจิตเหล่านั้นสามารถทำได้ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าดวงจิตเหล่านั้นทำได้ก็ให้เรานั้นไปฟังการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละดวงจิตที่ได้ผ่านภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมไปแล้ว เขาเหล่านั้นก็จะทำการแชร์ประสบการณ์ด้วยความประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น และก็ได้แก้ปัญหาเหล่านั้นให้ได้เบาบางลงไป หรือในทางกลับกันสิ่งเหล่านั้นอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ แต่เขาเหล่านั้นมีพลังจิตที่สูงขึ้น จนอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นได้ จึงเห็นว่าปัญหาเหล่านั้นเล็กลงไปเลย จึงไม่ใช่เป็นปัญหาที่ทำให้เขานั้นเกิดความทุกข์ใจแต่ประการใด ภารกิจเจ้าดับเพลิงเจ้ากรรมก็จะเป็นภารกิจที่ฝึกฝนให้ดวงจิตนั้นมีพลังจิตอันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเข้มแข็งขึ้นและสามารถนำพลังจิตมาใช้ในการขัดเกลา ให้ดวงจิตของตนนั้นสะอาดขึ้น ขัดเกลากิเลสตัณหา วิบากกรรมต่างๆให้ออกห่างจากดวงจิตไป และมีการชาร์จพลังให้กับดวงจิตของตน เทคนิคเหล่านี้ผู้ที่ได้เข้าร่วมภารกิจก็จะทราบเป็นอย่างดี และผู้ที่มาได้แชร์ประสบการณ์นั้นก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่ตนได้ทำภารกิจออกมาเล่าสู่ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังได้ติดตามกัน ในการดับเพลิงเจ้ากรรมในแต่ละท่าน และสำหรับวันนี้ทานตะวันก็ต้องขอ จบการแสดงเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 82 เพียงเท่านี้นะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมและก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ